วันนี้เรามาเสริมแหนบให้กับนาวาร่าครับ คันนี้เสริมแหนบ 20 มิลข้างละ 2 แผ่นครับ เป็นนาวาร่า D40 นะฮะ ก็คือเป็นแหนบตัวยาวนะครับ เราใช้แหนบของ All New 4 Win เลยเอามาใส่นะครับ ก็คือมาดัดแปลงเจาะรูใหม่นะครับ ดัดแหนบข้างหน้าโค้งขึ้นนะฮะ เพราะว่าคันนี้ลูกค้าดัดแหนบตัวชุดบนมาเยอะนะครับ ซึ่งรถจะสูงมากนะฮะ แล้วเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องดัดแหนบข้างหน้าเนี่ยโค้งขึ้นนะครับ แหนบคือแหนบดัดแปลงนะครับ ก็เอาแหนบของ All New 4 Win นะครับ เอามาดัดแปลงเจาะรูสะดือให้ใหม่ก็ใส่ได้ครับ โอเค นี่ก็จะเป็นช่วงล่าง 2 ตันหรือ 2 ตันครึ่งได้ครับ แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหน้าลอยนะฮะ ซึ่งคันนี้เดี๋ยวตัวเปล่าตัวเบาเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบนึง ซึ่งรถก็สูงมากเพราะเขายกหน้ามาด้วยและยกหลังด้วยนะครับ ท้ายรถก็จะสูงมาก ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแหนบเดิมเนี่ยบรรทุกงานไม่ได้นะครับ บรรทุกหน่อยเดียวไฟไปส่งตาชาวบ้านเขายิงไฟตลอดเวลาเลยครับ <laughs> ลูกค้าบอกว่าโอ้โหเขายิงไฟให้ตลอดทางเลยนะฮะ ไฟไปส่งตาเขานะครับ โอเคแหนบก็รับน้ำหนักได้นะครับ2 ตัน 2 ตันครึ่งรับน้ำหนักได้ไม่นั่งเพลาแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องนั่งเพลา เสริมแหนบแล้วก็ลองกดน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดู ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าแหนบเนี่ยที่เราเสริมไปเนี่ยรับน้ำหนักได้อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ ทรงรถก็ไม่ขี้เหร่จนเกินไป เพราะว่าลูกค้าทำทรงมาเองแล้วนะครับ ซึ่งเราเสริมแหนบข้างล่างอย่างเดียว ไม่ได้เกี่ยวกับทรงสักเท่าไหร่นะฮะ <laughs> สำหรับนาวาร่านะฮะ D40 นะครับ เราใช้แหนบ 20 มิลข้างละ 2 แผ่นนะครับ ก็รับน้ำหนักได้ละ 2 ตันครึ่งนะครับ เป็นแหนบตัวยาวนะครับ ต้องแปลงกันนิดนึงนะฮะ แหนบตัวนี้เราแปลงของ All New 4 Win เอามาใส่ ก็แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหน้ารถลอยนะครับนี่หน้ารถก็ลอยนิดหน่อยนะฮะ ลอยไม่เยอะลอยนิดหน่อย ถ้าจะให้ดีก็กดหน้าลงนิดนึง แต่คันนี้ลูกค้าทำรถมาแล้วคือลูกค้ายกหลังขึ้นและยกหน้าขึ้นด้วย เดี๋ยวรถเปล่าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้จะสูงกว่า standard นะครับ เพราะลูกค้ายกมาแล้วทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็บอกว่ายิ่งยกมาแล้วก็เลยใส่น้ำหนักไม่ได้เลย เพราะว่าหน้ามันยิ่งลอยจัดเลยไฟไปส่งตานะครับ ตอนนี้ 2 ตันครับ หรือจะ 2 ตันครึ่งก็แบกได้นะครับสำหรับรถตัวเปล่านะครับ รถตัวเปล่ารถตัวเบาก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับแหนบนะฮะ แหนบเราจะทำการดัดโค้งขึ้นให้นะครับ เนื่องจากรถลูกค้าเนี่ยเขาดัดแหนบมานะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้แหนบตรงเลยนะฮะแต่ทีนี้เราจะใช้แหนบดัดโค้งเพื่อจะให้มันมีช่วงยืดหยุ่นได้ อย่างเงี้ยขับรถเบาก็จะได้ feel เดิมนะครับ ไม่กระด้างสักเท่าไหร่เพราะช่วงยืดหยุ่นยังมีอยู่เยอะนะครับ โอเค อันนี้ก็เขายกหน้ามาแล้ว ยกหลังมาแล้วนะครับเนี่ยฮะยกหน้ายกหลังมาเลยสูง อ่ะมาดูชุดแหนบกันนิดนึงนะครับทำการดัดแหนบโค้งให้เลยสวยงามแบบนี้เลยครับ นี่ให้ดู สวยงามทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะโค้งอย่างนี้เลยครับ ดัดแหนบให้ เวลาวิ่งเปล่าๆเบาๆก็จะไม่กระด้างจนเกินไปนะครับ พอเราดัดแหนบให้แบบนี้นี่ฮะจะรับน้ำหนักได้ไวขึ้นด้วย ถ้าใช้แหนบตรงเนี่ยมันจะรับน้ำหนักช้านะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นนาวาร่าครับ D40 ครับ โอ้โหตัวเก่าครับ ส่งงานแล้วครับ ลูกค้าก็เดินทางกลับบ้านแล้วครับแหนบ 20 มิลนะครับ 20 มิลข้างละ 2 แผ่นนะครับ สวยงาม ก็รับไหวครับ 2 ตันครึ่งสบายๆครับ